สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ นี่ก็มาทดสอบความแรงของรถนะฮะ นี่เป็นเกียร์ธรรมดา7 speed นะครับผมเราวิ่งอยู่เส้นทางระหว่างพิมายชุมพวงนะครับ ก็บรรยากาศช่วงเช้านะครับ ผมก็จะมี แดดนะนิดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ขอโทษขอโทษนะครับ ทุกท่านนะฮะขอโทษ ก็จะมีแสง น่าจะเป็นหมอกหรือเปล่านะครับ ผมนี่นะช่วงเช้าผมก็ทดลองขับให้พี่น้องชมนะฮะวิ่งระหว่าง80 100นะครับ ผมนะ นี่นะครับ ผมพี่น้องท่านใดสนใจก็ ซื้อได้นะครับคันนี้นะฮะ89,000เกียร์ธรรมดานะครับ ผมก็กำลังเดินทางนะครับ ไปอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา7 speed ครับคันนี้นะฮะที่ผมขับอยู่นะครับ ใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนสำหรับทางช่องผมนะครับ ขายแต่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา เบอร์ 093-373-6126 นะครับผมนะฮะตอนนี้ก็วิ่ง test อยู่ที่ 80 100นะครับผม อาจจะอันตรายนิดหนึ่งนะฮะก็ ถ่ายทำให้พี่น้องชมกันนะฮะ ขอโทษขออภัยนะฮะ บางท่านอาจจะว่าอันตรายผมก็ อยากให้พี่น้องชมเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> มันอยู่ช่วงบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ มาคันนี้ขับมาจากชลบุรีนะครับ ก็มากัน3คันนะฮะมีช่างนิวช่างหลุนผมนะครับ ก็ แยกกันไปนะครับเพราะช่างนิวเขาก็เอารถไปส่งลูกค้าที่ ประทายนะครับ แล้วก็ช่างหลุนเอารถไปส่งที่จักราชนะครับ ผมนะฮะ พอดีลูกค้าจักราชเขาอยากได้เครื่องยนต์ใหม่ เราก็เลยเอาไปทำให้เขานะครับ สวยงามเลยนะครับ ผมของลูกค้าจักราชเครื่องแน่นเปี้ยนะครับเพราะว่าเครื่อง1,800นำเข้าจากญี่ปุ่น สำหรับคันนี้นะครับ ผมก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ89,000เกียร์ธรรมดานะฮะรุ่น7 speed นะครับปี53เครื่องยนต์ดูโอนะครับใช้น้ำมันระบบเดียวนะครับ ผมขับดีนะฮะช่วงนี้ระหว่างขับ80 100นะครับ ผมก็ตามตูดรถกระบะอยู่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ มาชมได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม แอร์เย็นนะครับ ผมนะช่วงล่างดีนะฮะเกียร์ดีนะครับ ผมขับสบายสบายเบาๆนะครับ สไตล์รถเก๋งนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ89,000นะครับ กันแดดกันฝนนะครับ หน้าไม่ดำนะฮะซื้อ พาลูกพาแฟนไปเที่ยวก็ได้นะครับ ผม ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ผมคันนี้เป็นป้ายนครราชสีมานะครับ เจ้าของเป็นโคราชนะเจ้าของเป็นคนโคราชนะครับ พอดีไปอยู่ที่ ชลบุรีนะครับทำงานแถวๆอำเภอ ศรีราชานะครับ เจ้าของจะกลับมาอยู่บ้านนะครับ ก็เลยจะขายนะครับเพราะว่าจะเอาเงินไปซื้อวัว แล้วก็ซื้อรถกระบะนะครับ ก็เลยขายเพราะว่าเอามาอยู่บ้านก็คง เปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ก็คือ <coughs> ท่านจะซื้อรถกระบะนะครับ ผมเพื่อไว้ขนหญ้าให้วัว นะครับเพราะท่านมองว่ารถเก๋งมันขนหญ้าไม่ได้ ท่านก็เลยจำเป็นขายนะครับ คันนี้ท่าน ทำสีมานะครับ18,000นะครับ ผมเป็นสีงานลอกสีทั้งคันเลยนะครับ สีก็มีตำหนินิดหนึ่งเพราะว่าท่านทำมาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ นี่ผมกำลังขับนะครับ ผม ขับให้พี่น้องชมอยู่นะครับนี่บรรยากาศหมอกลงนะฮะมันอาจจะเร่งแซงไม่ได้เพราะกลัวคันข้างหน้ามา มันจะมองไม่เห็นพอดี หมอกลงหนามากนะครับ ผมนี่นะฮะหมอกลงหนามากนะครับ นี่นะครับ ก็ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ นี้เป็นผมวิ่งเส้นทางระหว่างชุมพวงพี่ไมค์ชุมพวงนะครับ บ้านผมก็อยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่นะครับ นี่ทดสอบให้พี่น้องเห็นว่ารถ89,000สุดยอดดีแค่ไหนนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหารถ อยู่ณขณะนี้ นะครับรีบเลยนะครับ ผมรีบเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า กลัวเกิดอันตรายเพราะหมอกข้างหน้าหนามากนะครับ หนามากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ